รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เกิดความร้อนขึ้นภายใน ความร้อนเนี่ยก็น่าจะมาจาก กระแสสูงผิดปกติ
เพราะบางทีแบบเราเผื่อเวลาแล้วนะ แต่ว่าเหมือนมันไม่ได้มี schedule ตายตัวว่าแบบรถเมล์จะมาเมื่อไหร่แล้วเหมือนเรารอคอยอะไรก็ไม่รู้อะ
นี่คือน้ำเสียที่จากครัวเรือนหรือ ผู้ประกอบการที่ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนไม่บำบัดนะแล้วก็ปล่อยน้ำไปก็เรียกว่าถ้าภาษาก็เรียกว่าลักไก่
เศษพลาสติกเยอะ ซากอวนเยอะ แล้วก็ขยะพวกก้นบุหรี่
คนที่มาดำน้ำเนี่ยบางครั้งเขาก็มีการ ท้อใจทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกทำไม่มีวันไม่มีจบสิ้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ตัวจริงสนามข่าว เช่นเคยเป็นประจำทุกคืนวันอาทิตย์ อยู่กันกับดิฉันชนทิชารอดกันภัยและคุณโชติมาจันโคงค่ะ
ตัวจริงสนามข่าวสัปดาห์นี้นะคะ พาคุณผู้ชมลงพื้นที่มาอยู่ที่เส้นวิภาวดีรังสิตค่ะ จะมาดูปัญหาเรื่องรถเมล์ขาดช่วงนะคะ โดยเฉพาะหลัง2 ทุ่มมีประชาชนนะคะ ได้รับผลกระทบอยู่พอสมควรเลยนะคะแล้วก็ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยต้องวางแผนการเดินทางกันมากขึ้นด้วยค่ะ
และอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ที่สำคัญตอนนี้นะคะ ที่คุณผู้ชมจับตาในการแก้ปัญหาของกฟน.ก็ดี หรือทางกทม.ก็ดีนะคะ คือการที่มีสายไฟฟ้าระยงระยางนะคะ แล้วก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่อาจทำให้หม้อแปลงระเบิดที่เกิดขึ้นที่ตลาดสำเพ็งด้วย หลายคนก็ตั้งคำถามนะคะว่าเอ๊ะหม้อแปลงไฟฟ้าที่อยู่ใกล้กับบ้านเราอยู่ตรงหัวนอนเราเนี่ยมีอันตรายมากน้อยแค่ไหนมีความปลอดภัยหรือไม่ วันนี้ตัวจริงสนามข่าวเรามีคำตอบค่ะ
เกิดความร้อนขึ้นภายใน ความร้อนเนี่ยก็น่าจะมาจาก กระแสสูงผิดปกติ
เป็นวินาทีที่หม้อแปลงไฟฟ้าด้านหน้าตลาดสำเพ็งเกิดระเบิดขึ้น เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน แรงระเบิดและเพลิงไหม้ที่ลุกลามทำให้อาคารพาณิชย์ รถยนต์ และทรัพย์สินบริเวณนั้นได้รับความเสียหาย และยังมีผู้เสียชีวิตอีก 2 ราย แม้เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ก่อน แต่ยังไม่มีใครระบุถึงสาเหตุของการเกิดเหตุได้ ซึ่งต้องรอการพิสูจน์ทราบจากตำรวจพิสูจน์หลักฐาน สภาวิศวกรวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และสำนักการโยธากทม.ได้ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุเพลิงไหม้ร่วมกันและตรวจสอบพบรอยระเบิดจากด้านหลังหม้อแปลงไฟฟ้าตัวต้นเหตุมีสภาพเสียหาย จึงคาดว่าหม้อแปลงระเบิดจากความร้อนสูงทำให้น้ำมันหม้อแปลงรั่วเกิดประกายไฟและลุกไหม้อย่างรุนแรง เมื่อมีน้ำมันไปอยู่ในหม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูงแบบนี้จึงถูกตั้งคำถามว่าจะปลอดภัยหรือไม่เพราะยังมีหม้อแปลงไฟฟ้าในลักษณะเดียวกันนี้อีกนับหลายจุดทั่วกรุงเทพ รองผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวงและอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอธิบายให้เราฟังว่า หากชำแหละหม้อแปลงไฟฟ้าออกมาจะพบว่าภายในเต็มไปด้วยสายไฟขดลวดทองแดงและน้ำมันที่ช่วยระบายความร้อน
ครับต้องบอกก่อนว่าหม้อแปลงก็เป็น อุปกรณ์ที่ใช้ในการส่งพลังงานไฟฟ้าจาก ระดับ แรงดันสูงนะครับไปสู่ผู้ใช้ไฟที่เป็นระดับแรงดันต่ำที่เราใช้กันตามบ้านเรานะครับ งั้นในโครงสร้างก็จะประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นขดลวดนะครับทางด้านแรงดันสูงนะครับแล้วก็ขดลวดทองแดงด้านแรงดันต่ำนะครับพันอยู่รอบ ตัวแกนเหล็กนะซึ่งเป็นตัวที่ใช้ในการ เหนี่ยวนำนะครับส่งถ่ายพลังงานไฟฟ้าจากด้านแรงดันสูงไปสู่ด้านแรงดันต่ำครับ แล้ว เนื่องจากว่ามันมีศักย์ไฟฟ้ามีแรงที่สูงภายในนั้นแน่นอนครับว่าจะต้องมี ฉนวนอยู่ภายในนั้น นะครับซึ่งฉนวนก็จะประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นกระดาษและก็ส่วนที่เป็นน้ำมันนะครับซึ่งตัวน้ำมันเนี่ยก็มี จุดประสงค์หลักในการที่จะช่วยในการระบายความร้อน นะครับพาความร้อนที่เกิดขึ้นข้างในหม้อแปลงเนี่ยออกสู่ สภาวะแวดล้อมข้างนอกครับ
กรณีที่เกิด เขาเรียกว่าเป็นลักษณะของการ ช็อตภายใน นะครับ internal fault ที่เกิดขึ้นภายในขดลวดนะครับในลักษณะแบบนี้ก็จะส่งผลให้ เกิดความร้อนสูงในตัวหม้อแปลง นะครับแล้วก็จะทำให้น้ำมันเนี่ยเกิดความร้อนขึ้นมานะครับแล้วก็แต่โดยหลักการแบบนี้เนี่ยมันจะต้องมีอุปกรณ์ที่เป็นตัว ระบายแรงดันนะครับเขาเรียกว่า pressure relief เนี่ยเป็นตัวระบายแรงดันออกมานะครับตอนนี้เราก็กำลังจะพิสูจน์นะอยู่ระหว่างที่กองพิสูจน์หลักฐานกำลังตรวจสอบว่าอุปกรณ์ตัวนี้ทำงานหรือยัง นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่มีข้อสรุปอันนั้นคือประเด็นที่1นะครับคือช็อตภายใน ประเด็นที่2ก็คือมีความร้อนจากภายนอก นะครับอาจจะเกิดความร้อนอะไรขึ้นมาจากภายนอกแล้วทำให้ หม้อแปลงเนี่ยเกิดความเสียหายขึ้น นะครับมี2ประเด็นนะตอนนี้ที่ทางกองพิสูจน์หลักฐานกำลังตรวจสอบอยู่
การที่มีสายไฟฟ้าระยงระยางอาจเป็นชนวนการเกิดเหตุเพลิงไหม้ได้หรือไม่ รองผู้ว่ากฟน.ระบุว่าสายไฟที่เกาะเกี่ยวกับเสาไฟฟ้าที่ดูยุ่งเหยิงมีเพียงสายไฟที่เป็นตัวกระจายไฟฟ้าจำนวน3เส้นนอกนั้นคือสายสื่อสารทั้งโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ต
โดยปกติการไฟฟ้านครหลวงเราควบคุมนะฮะให้มีการพาดสาย ให้เป็นไปตามมาตรฐาน นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นว่าสายมันรกรุงรังเยอะแยะไปหมดนะครับเหตุผลหนึ่งก็คือการลักลอบพาด นะครับเนื่องจากว่า ทางบริษัทเหล่านี้เนี่ยมีเป็นจำนวนมากนะครับแล้วเขาก็การพาดสายแบบนี้เนี่ยมันใช้เวลาไม่นาน เราเองก็ไม่กล้าที่จะตัด หรือกล้าที่จะรื้อลงมาเพราะเราก็ไม่แน่ใจว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาที่ทางกสทช.เนี่ยรับข้อมูลจากประชาชนนะครับรับข้อมูลจากการไฟฟ้านครหลวงเอง นะฮะที่มีประชาชนร้องเรียนเข้ามานะครับเพื่อให้แก้ไขอยู่เป็นประจำนะครับตอนนี้เรากำลังเร่งรัดให้ผู้ประกอบการเนี่ยให้ความร่วมมือในการนำสายที่ไม่ได้ใช้งานลง จะเห็นว่าหลังจากที่เราได้ดำเนินการไปแล้วเนี่ยโล่งเลยนะฮะสายสื่อสารโล่งไปเยอะ
รองผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวงยังพบว่ามีสายสื่อสารเถื่อนที่ลักลอบเกาะกับเสาไฟฟ้าของกฟน.โดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่สามารถตรวจสอบได้ แม้ไม่ใช่ชนวนเหตุสำคัญของเหตุระเบิดหม้อแปลงไฟฟ้า แต่ก็เป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุได้เพราะเสาไฟฟ้าต้องรับน้ำหนักสูงขึ้น แต่กฟน.ก็ป้องกันปัญหานี้โดยการนำระบบ AI มาใช้เตือนซ่อมบำรุงหม้อแปลงไฟฟ้าเมื่อถึงเวลาครบอายุการใช้งานกฟน.จึงมีความพยายามในการแก้ไขปัญหานี้คือการนำเสาไฟลงดิน ซึ่งตอนนี้ได้นำร่องโครงการแล้ว 62 กิโลเมตร รวม 12 เส้นทาง ยังเหลืออีก 153 กิโลเมตร และอีกไม่นาน กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ ก็จะกลายเป็นเมืองปลอดสายไฟ และมีทัศนียภาพที่สวยงามมากขึ้น
ค่ะและสำหรับประเด็นนี้นะคะ ทางด้านรองผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวงนะคะ ก็ออกมายืนยันกับเราว่าภายในปี 2568 ค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะ ก็จะเป็นเมืองที่ไร้สายไฟ เพราะว่าทางกฟน.นะคะ จะนำสายไฟลงดินให้แล้วเสร็จภายในปีนั้นค่ะ
หลังจากนี้ก็ต้องจับตานะคะว่าตลอด 3 ปีนี้เนี่ยจะมีการพัฒนาหรือแนวทางในการแก้ไขปัญหานี้อย่างไร อีกหนึ่งปัญหาใหญ่ที่สังคมต้องจับตานะคะก็คือการรถเที่ยววิ่งของทั้งรถคสมก.ด้วยนะแล้วก็รถร่วมบขส.นะคะที่ตอนนี้ล่าสุดนะคะทางรถร่วมบขส.ก็ได้ประกาศแล้วนะคะว่าหลังจากวันที่ 1 กรกฎาคมเนี่ยจะลดเที่ยววิ่งถึง 80% นั่นก็หมายความว่าประชาชนที่จะต้องเดินทางสัญจรจากทั้งกรุงเทพมหานครเนี่ยไปตามต่างจังหวัดก็ต้องปรับแผนในการเดินทางนะคะเพราะว่ารถแน่นอนมีจำนวนน้อยแน่นอนค่ะ
ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะดิฉันก็ได้ลงพื้นที่ไปสำรวจเส้นทางรถเมล์นะคะทั้ง 27 เส้นทางนะคะที่คาดว่าเป็นปัญหา ซึ่งขสมก.เองนะคะก็ออกมายอมรับว่าได้มีการปรับรถเที่ยววิ่งจริงนะคะประชาชนค่ะก็ได้สะท้อนว่าควรจะเพิ่มความถี่ในการวิ่งรถในชั่วโมงเร่งด่วนนะคะเพื่อการรอคอยที่เร็วขึ้นค่ะ
เพราะบางทีแบบเราเผื่อเวลาแล้วนะแต่ว่าเหมือนมันไม่ได้มี schedule ตายตัวว่าแบบรถเมล์จะมาเมื่อไหร่แล้วเหมือนเรารอคอยอะไรก็ไม่รู้อะ
ปัญหารอรถเมล์นาน
ค่ะ
นะครับว่าบางคนเนี่ยเขารอรถนานเกิน30นาทีขึ้นไปแล้วเหตุการณ์มักจะเกิดขึ้นในช่วงตอนเย็น
ครับถ้าเกิดบริษัทนี้เลิกไปนะฮะ ผมว่าระบบขนส่งก็จะล่มสลายไปแล้วเพราะเขาบอกว่ามันไม่มีอนาคต
ตัวจริงสนามข่าวลงพื้นที่สำรวจเส้นทางการเดินรถเมล์ขสมก.เส้นทางการเดินรถจากศาลายา เส้นทางนี้คือ1ใน 27 เส้นทางที่พบปัญหารถเมล์ขาดช่วง
เขาบอกว่าให้ขึ้น สาย388ก็รอจะ2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย มีหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็บอกว่ามันมีแต่ว่านานมากอ่ะ ใส่ได้กลับบ้านจริงเขาให้เวลา20 นาทีถ้าไม่มาก็กลับบ้าน
เราลงพื้นที่ต่อมายังป้ายรถเมล์ BTS หมอชิตฝั่งมุ่งหน้ารังสิตปรากฏว่าช่วงเย็นจะมีผู้โดยสารยืนรอรถเมล์เป็นจำนวนมาก
ก็ทั้งเรียนแล้วก็ทำงานด้วยค่ะ เป็นอุปสรรคอย่างมากเลยค่ะ เพราะบางทีแบบเราเผื่อเวลาแล้วนะแต่ว่าเหมือนมันไม่ได้มี schedule ตายตัวว่าแบบรถเมล์จะมาเมื่อไหร่แล้วเหมือนเรารอคอยอะไรก็ไม่รู้อะ มากๆเลยค่ะอยากให้ช่วยแก้ไขหน่อยนะคะ
เราสังเกตอยู่ราว2 ชั่วโมงก่อนไปสอบถามปัญหาการขาดช่วงของรถเมล์จากนายตรวจตั๋ว
มันลดเพราะว่าเราไม่มีปคลไงปคลปคสเราไม่มี แต่ก่อนมันมีโรงเรียนสอนนะ
ค่ะ
ในข้างในขสมกนี่เขามีครูสอนพวกปคสพวกกระเป๋านี่ให้ไปขับสอนแล้วเสร็จแล้วก็จะพาไปสอบใบขับขี่พอได้ใบขับขี่ปุ๊บเขาก็จัดขึ้นรถไปเลยมันก็มีรถวิ่ง
ค่ะ อ๋อหมายความว่าตอนนี้คนที่สนใจที่จะขับหรือว่าเป็นกระเป๋าก็น้อยลงด้วยเหรอคะ
ใช่
สอดคล้องกับข้อมูลของขสมก.ที่ประกาศลดเที่ยววิ่งและหยุดเดินรถในบางเส้นทางเพื่อปรับปรุงให้เหมาะสมกับราคาน้ำมันที่พุ่งสูงประกอบกับรถเมล์บางส่วนของขสมก.เป็นรถเก่าใกล้หมดอายุการใช้งานแล้วจำเป็นต้องปลดระวางทำให้จำนวนรถที่สามารถนำมาใช้บริการลดลงรวมไปถึงปัญหาการขาดแคลนพนักงานขับรถถึง700ตำแหน่งแม้จะมีรถเมล์แต่ก็ไม่มีคนขับจึงกระทบกับเส้นทางการเดินรถของขสมก.มากถึง 27 เส้นทางทั่วกรุงเทพ ขณะเดียวกันรถร่วมบางสายก็หมดสัญญาเช่าและขาดแคลนพนักงานทำให้ไม่มีรถร่วมมาช่วยเสริม ปัญหาคนกรุงไม่ต่างจากคนต่างจังหวัดที่ต้องได้รับผลกระทบจากการปรับลดเที่ยววิ่งของรถร่วมบขส.กว่า 48 บริษัท รวม 227 เส้นทางหรือกว่า 80% ของจำนวนเส้นทางทั้งหมด แน่นอนว่าการปรับลดในครั้งนี้ย่อมส่งผลต่อประชาชนที่ใช้รถโดยสาร
ถ้าคน ขึ้นล่องน้อยลงมันก็เซมๆกันแหละ นะนี่เราพูดตามตรงเลยนะมันอย่างนั้นแต่ถ้ารถเยอะ แต่คนไม่มี <laughs> รถมันก็ต้องว่างงานถ้าเกิดรถน้อยคนเยอะไม่ได้มันก็ไม่พอผู้โดยสารไม่พอนั่งหรอก
ถึงเลยผม
นายกสมาคมกิจการรถโดยสารประจำทางไทยให้เหตุผลของการปรับลดเที่ยววิ่งรถร่วมบขส.ว่าจุดเริ่มต้นคือจำนวนผู้ใช้บริการลดลงมากนั่นเป็นเพราะพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปโดยเฉพาะช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19
ผมเอาปลายเหตุก่อนเลยนะครับปลายเหตุคือว่าการเดินทางของประชาชนเนี่ยน้อยลง เกิดจากโควิดนะครับโควิดแล้วเนี่ยผู้โดยสารเนี่ยกลัว ครับไม่กล้าเดินทางโดยรถสาธารณะ อาจจะซื้อรถส่วนตัวหรือมาด้วยกันอะไรเงี้ยฮะน้ำมันแพงเนี่ยเป็นหลักเลยฮะเพราะว่ามันขึ้นจาก27บาท นะครับมาเป็น35บาท ครับมัน8บาท แล้วรถคันหนึ่งผมเฉลี่ยนะฮะว่าถ้าวิ่งไกลๆเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเขาใช้ประมาณ200ลิตร เท่ากับว่าค่าใช้จ่ายมันเพิ่มเนี่ยประมาณ 1,600 บาทถ้ารวมค่าน้ำมันอย่างเดียวนะฮะลิตรละ35ก็ 7,000 บาท
แม้วันนี้จำนวนบริษัทที่ลดเที่ยววิ่งจะมีเพียง 48 บริษัท แต่นายกสมาคมกิจการรถโดยสารประเมินว่าไม่นานนี้อาจจะมีนับร้อยบริษัท เมื่อถึงวันนั้นอาจถึงคราวล่มสลายของระบบบขส.ของไทย
เป็นบริษัท1ใน5ที่มีชื่อเสียงของเมืองไทยเนี่ย ตอนนี้กำลังดิวที่จะขายอยู่ ครับถ้าเกิดบริษัทนี้เลิกไปนะฮะ ผมว่าระบบขนส่ง ของเราเนี่ยก็จะล่มสลายไปแล้วจะไม่มีบริษัทที่บอกว่าเป็นตัวอย่างที่ทำที่ดีเนี่ย เพราะเขาบอกว่ามันไม่มีอนาคต เป็นธุรกิจที่ไม่มีอนาคต
ตัวจริงสนามข่าวยังได้รับข้อมูลเชิงลึกจากผู้คร่ำวอดในวงการรถร่วมบขส.ว่านี่ไม่ใช่ปัญหาแรกที่ผู้ประกอบการรถร่วมบขส.ได้รับแต่ก่อนหน้านี้ย้อนไปในยุคของการอนุมัติให้รถตู้โดยสารประจำทางวิ่งรถได้อย่างถูกกฎหมายก็ถือว่าเป็นสึนามิที่ถาโถมคนรถร่วมบขส.เป็นอย่างมากเพราะถือว่าเป็นการแย่งจำนวนผู้โดยสารที่เคยขึ้นรถบขส.ไปขึ้นรถตู้แทนไม่ว่าจะเป็นเส้นทางใกล้ไกลจึงเป็นการทำลายระบบขนส่งของไทย
การลดจำนวนเที่ยววิ่งของรถร่วมบขส.ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะยังไม่เห็นผลกระทบมากนักนะคะเพราะว่ายังมีประชาชนนั้นเดินทางน้อยอยู่แต่หลังจากนี้ค่ะจะมีช่วงหยุดยาวจะมีเทศกาลต่างๆเราจะต้องติดตามดูนะคะว่าทางขสมกบขส.จะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหานี้อย่างไรค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นการปล่อยน้ำเสียลงสู่อ่าวประจวบนะคะ จนทำให้ชาวบ้านนั้นต้องไปแจ้งความเอาผิดกับเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ ในฐานะที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ จนทำให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบนะคะ ลงพื้นที่มาดูแลด้วยตัวเองค่ะ
นี่คือน้ำเสียที่จากครัวเรือนหรือ ผู้ประกอบการที่ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนไม่บำบัดนะแล้วก็ปล่อยน้ำไป เรียกว่าถ้าภาษาเขาเรียกลักไก่
คนที่มาดำน้ำเนี่ยบางครั้งเขาก็มีการ ท้อใจทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกทำไม่มีวันไม่มีจบสิ้น